นี่สวัสดีครับวันนี้ก็คือครับ
สวัสดีคร
วันันี้เจอกับพี่แบงค์
บ
Genius ของเรานะคัรับ
แบงค์คร บแบงค์ Product Genius นะครับ
พวกเรามีไปหลายรอบเลยนะครับ หลายคัน
ใช่ครับใช่ครับ
ปีนี้
วัน
วันนี้มันเป็นไงบ้างพี่แบงค์
วันนี้อย่างนี้รอบสื่ออยู่ยังบอกอะไรมากไม่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีความ
อ่า
strict มากขึ้นในการที่จะเข้างานเพราะเมื่อก่อนเนี่ยพอมันรอบสื่อคนทั่วไปก็เข้ามาได้เยอะแต่ตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าคนบางตาไปเลย
ใช่ใช่ นะ อ่าเออจริงด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันครับว่าเรามีรถอะไรบ้างดีกว่าเนาะแต่ว่าจำนวนลูกค้าบอกเลยวันนี้สื่อได้พื้นที่เยอะหน่อยครับผม
ได้ต้องขอบคุณพี่แบงค์มากไปเราไปดูรถของ BMW กันนะครับ
ใช่
อ่าเจอกันคันไหนก่อนดีครับพี่แบงค์
คันนี้เลยครับ The first ever BMW ไอ เอ็กซ์ สอง นะครับ เป็นตัว X Drive สามสิบ
ว้าว
M Sport ก็จะเป็นรถที่เป็น Compact เอส เอ ซี นะครับ Sport Activity Coupe เน้นเรื่องความโดดเด่นบนท้องถนนครับ
อืม
คันนี้ดีไซน์ออกแบบเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาให้อิสระกับนักดีไซเนอร์ของ BMW อย่างเต็มที่เลย
อ๋อ
เขาปล่อยเลยว่าคุณอยากดีไซน์แบบไหนก็ได้นะครับดังนั้นก็เลยจะเป็นความ
ไอ้ยะ
unique ของ BMW แบบสุดๆไปเลยครับ เราถือเป็นเด็กดื้อของ BMW เลยนะ
<laughs> จริงนะพี่แบงค์
คันนี้มามาเป็นมอเตอร์คู่นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ
ว้าว
สามร้อยสิบสาม แรงม้า อ่า
แหมเรื่องความสุนทรีในการขับขี่เนี่ยต้องยกให้ BMW อยู่แล้วนะครับ
คันนี้สุนทรีแน่ ๆ เพราะว่าจะเป็นโช้ค Adaptive ที่เป็นแบบ Mechanical
ไอ
โช้คขอ้งเขาเนี่ยจะเป็นโช้คที่สปอร์ตนิดนึงแหละเอาตรงๆก็นะครับผม
นะ
ออปชั่นนี่จัดเต็มนะฝาท้ายไฟฟ้าไฟหน้า
แต่ อ่า
Adaptive แอลอี ดี หลังคา Panoramic Sunroof
อุ้ยข้างหลังเปิดเป็นแบบไอ้คุ้นเคยมากเลยผมชอบเปิดแบบนี้มากเลยพี่แบงค์
นะครับ คลาสสิกข้างในดูกันพอดีเลยกำลังปิดนอ
อ่าไปดูนะเออว้าแล้ว
สวยมาก มากับ ร้อยยี่สิบ นิ้วแล้วก็เบรก M Sport
ไอ้
แต่ไฮไลท์จริงๆอะผมชอบข้างใน
นะ ไอ้
ส่วนไฮไลท์จริงๆอ่ะอยู่ข้างในเลยนะ ข้างในเนี่ยจะได้เบาะเป็น M Sport เลย
ว้าว
ก็คือไม่ใช่เบาะ M Sport ดิเบาะ M อ่ะ เป็นทรง
อ่าอ่าอ่า
M เลยมีไฟโลโก้ M อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็หุ้มด้วยผ้า Alcantara รวมถึงมีการตกแต่งด้วยผ้า Alcantara ในหลาย ๆ จุดทำให้เขาเนี่ยโดดเด่นทั้งภายนอก เราเห็นแล้วว่าโดดเด่น
อ่า
ภายในไม่แพ้เลยดังนั้นคนขับคนข้างนอกเห็นแล้วแหมรู้สึกแบบ
เอ้ย
enjoy ความสปอร์ตของเขาได้เต็มที่เลย
โอ
ค้รับ
ยดูล้อที่อย่างพี่แบงค์บอกเลยเนาะ
เด่นเนาะ
สวยสวยสวยมากแล้วเราจะมีโอกาสได้ไปลองกันไหมครับเนี่ยพี่แบงค์
นั่นน่ะสิรถ test ไม่มีเลย
โอ
ผมยังไม่ได้ขับเลย
้ โอ้ยเราเดี๋ยวเรามีโอกาสใช่ไหม
<laughs> อยากขับเหมือนกัน มีแค่ห้าสิบคันที่เอาเข้ามา
ฮะ
ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นเจ้าของเนี่ย
โอ้
ผมต้องบอกว่าโดดเด่นแน่ๆ เพราะมันมีจำนวนจำกัดมากๆครับ
อืม
เป็น limited import นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะ มีห้าสิบคัน
โหดมาก แล้วสวยด้วยดิพี่แบงค์ดูกริลหน้านะ
ใช่ครับ รถคันนี้ประกอบเยอรมันนะ
มัน ว้าวโอ้โหดู ด้านหน้าเลยดูลงตัวมากเลยนะครับ รู้สึกว่าไตคู่เขาเนี่ยยังยังดูลงตัวเหมือนเดิมเลยนะพี่แบงค์เนาะอืม
ใช่ครับ
ว้าว
ก็ฝาก ไอ เอ็กซ์ สอง ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผัม
คร บไปไปดูกันนะครับ หนึ่งครับ
คันนี้ครับรถพ่อบ้านใจกล้ารถพ่อบ้านใจกล้าแน่ๆ
แน่นอนนะฮะ
BMW เอ็ม สาม Competition Touring
ว้าว
รถคันนี้นะครับ เป็นรถสำหรับคนที่อยากได้รถสปอร์ตครอบครัว รถสปอร์ตแต่ครอบครัวเป็นไง
เอ้ยมันไปด้วยกันได้ด้วยนะ
เป็นไงมันไปด้วยกันได้นะคันนี้มากับเครื่องยนต์นะครับ หก สูบแถวเรียง สามพัน ซีซี เทอร์โบคู่รหัส เอส ห้าสิบแปด
ว้าว โอ้โหไตคู่เขาลงตัวมากเลยนะพี่โอ้ part คาร์บอนด้วยนะครับลิ้นหน้า
ใช่ครับ วันนี้มาพร้อมกับคาร์บอนแพ็กเกจนะครับ แล้วก็
อ่า
จะมาเครื่องยนต์ห้าร้อยสิบแรงม้านะครับ คันนี้เป็น X Drive ด้วย
อื
X Drive ด้วยก็คือขับเคลื่อนสี่อ่ะไม่ได้ผมพูดผิด
ม
เอ็ม เอ็กซ์ Drive ด้วยนะอ่า
อ่า
ดังนั้นผู้ขับขี่สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นขับสี่ล้อ
อือหือ
ขับสี่ล้อสปอร์ต หรือจะเป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อหลังก็ได้
เฮ้ยยะ อ๋อ
โดยที่สามารถเลือก traction control ได้อีก สิบ ระดับ หลังจากที่เลือก
โห
traction เป็นสมมติเลือกสองล้อแล้วเนาะ
อือหือ
เลือก traction แยกอีกทีหนึ่ง
อืม
ว่าจะให้เขาช่วยแค่ไหนอีกที
เราปรับ ความละเมียดในการขับขี่ตามที่เราต้องการได้เลยเนาะ
สไตล์ M ครับ นั่นคือ
อืม
คุณเป็นแบบไหนคุณปรับรถแบบนั้น มันปรับได้ละเอียดอย่างอย่างที่ไม่น่าเชื่อเลยแหละ
โอ้โห ดูว่าดูล้อสิพี่แบงค์ <laughs> อ
ล้อเนี่ยก็จะเป็นอ่าลายนี้แหละสวยนะล้อแบบ
ื ม
M แล้วก็เบรกจะเป็นเบรก M นะครับ สีแดงคันนี้สีแดงมาเลย
อ่าเป็นอันนี้ให้เลยเนาะ
อ่ะไฮไลท์ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่เป็นความ unique เหมือนกันนี่เป็นทรงครั้งแรกของ BMW เหมือนกันที่ทำ เอ็ม สาม ที่เป็น Touring แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาก่อนเลย
อืม
และมีโปรเจกต์ที่จะทำหลายทีแล้ว แต่ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งเนี่ยมาแล้วนะครับมาแล้ว
เอ๊ะ อุ้ยกระจกมองข้างอย่างที่เราต้องการ่นะ
อาคาร์บอนคาร์บอน
อะไรมันจะ หล่ออย่างนี้ผมรู้สึกว่าจังหลังผมชอบสไตล์ touring เนาะ
อ่ะดังนั้นเราไม่สนใจข้างหน้าเราคิดถึง เอ็ม สี่ เอ็ม สาม มันเหมือนกัน แต่เรามีประตูหลังแล้ว
ไอ้ยะ
ไม่มีประตูหลังเนี่ยเหนือเบาะนะครับ จะเป็นเบาะที่เป็นเนี่ยพรีเมียม
ว้าว
นะครับ leather แล้วก็
อืม
หลัง ของเบาะเนี่ยบางอาจจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยเป็น lightweight นะครับ
โอ้ยจริงด้วยพี่แบงค์
เป็น bucket seat lightweight
อ๋อ
แอร์แยกโซนอีกต่างหากข้างหลัง
อืม
เออเป็นไงรถรถซิ่งของเรา เนาะ นี่
เฮ้ยผมชอบอ่ะเอ้ย
เนาะ ซื้อของจากแมคโครมาโยนโค้มโค้มโค้ม
อ่าเราไม่จำเป็นต้องแบบเปิดเต็มที่อะเนาะ
ใช่ไม่ต้องเปิดเต็มก็ได้นะจะเปิดแค่แบบนี้ก็ได้
โอ้โหแต่ว่าพี่แบงค์ดูข้างล่างผมแบบชอบใจตรงนี้มากเลยคือโอ้ย
อ๋อ diffuser คาร์บอนพร้อมกับท่อออกสี่ อ่า
โอ้โห
สปอร์ตจัดๆอ่ะดูฝาท้ายนิดนึงเปิดก็ปึ๊บ
อืม
กว้างขวาง
โอ้โห
พับเบาะได้นะครับปึ๊บปั๊บทีเดียวเลยฟึก
ฮะ
ตัวนี้เอาออกได้เหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ออกได้แล้วเนี่ยเนี่ยเอาฟูกมานอน
แล้วตอนแบบกดกดเพื่อพับเบาะอัตโนมัตินี่มีความนุ่มนวลไม่แบบ
อ่ามันเป็นไฟฟ้าแหละแต่แต่ขึ้นขึ้น
อ่าไม่ปุ๊บปับปุ๊บปับ
manual นะขึ้น manual
อ่าเคเค <laughs> นี่เดินนะฮะ โอ้โหแล้ว ตัวเบาะพี่แบงค์เนาะ
เออ
ตัวเบาะที่แบบ
โอ้สีแรดมากคันนี้
แล้วแล้วตรงนั้นมันเป็นร่องแบบเป็นนี่เลยใช่ไหมครับเป็น
ใช่ครับมันรูทะลุเลยก็คือเพื่อลดน้ำหนักนะอันนี้
อ่า แต่ก็ยังได้ความ แบบนั่งแล้วก็ยังสบายอยู่เนาะเป็นเอกลักษณ์ข่อง
ใช
BMW ในการดีไซน์สุนทรีทุกอย่างนะครับ
เป็น Ultimate Driving Machine สำหรับพ่อบ้าน <laughs> เอ้าบางทีคนเราอ่ะเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
อยาก อาจจะมีโรงจอดรถแค่คันเดียวหรือสองคันแต่เงินฉันถึงอ่ะฉันอยากได้รถที่แบบตอบโจทย์ฉันพาลูกลูกไปโรงเรียนตอนเช้า
กลัวไม่ทัน
พาพาแฟนไปช้อปปิ้งตอนเที่ยงตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆไปสนามแข่งต่อ
สุดยอด โอ้ย แค่เห็นก็ถึงความเร้าใจแล้วนะครับ
อ่า เนาะแล้วปีนี้บูธ BMW นะครับมีรถโชว์เนี่ยเกือบสามสิบรุ่น อยากให้เข้ามาชมกันนะ ไฮไลท์เยอะนะครับมีตั้งแต่รถ BMW รถ BMW M รถ BMW M Performance รถ BMW i รถ BMW Plug-in Hybrid เป็น Power of Choice ของลูกค้าเลย
เรียกว่ามากันครบทุกรายอัพเลยนะครับตอนนี้
ใช่ มีมาทุกเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์
โอ
Plug-in Hybrid
้
เครื่องยนต์ไฟฟ้าล้วนมีหมดเลย
ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนนะครับรอบนี้
ทุกคนแน่นอนรับรองเลยครับ
ครับขอให้ทุกคนได้มากันนะครับแหมตอนนี้ สุดยอดจริงต้องขอบคุณพี่แบงค์ Genius ของเรานะครับแล้วเรามีโอกาสเราจะไป
ได้เลยครับ
test กันเหมือนเดิมนะฮะ
ได้เลยครับ
ดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ